สามีแวมไพร์ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 45 คืนชีพ ตอนจบ ยิ่งตกดึกการค้นหายิ่งเพิ่มมากขึ้น เกิดจากการที่มาเฟียหนุ่มร้อนใจต้องการหาที่พักของมิลินให้ได้ เสียงเฮลิคอปเตอร์บินวนสนั่นหวั่นไหว ไฟส่องสว่างสาดเข้าไปทั่วบริเวณ เล่นเอาเหล่าแวมไพร์ที่พักอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่เริ่มนอนกันไม่ได้ พวกเขามาถึงหน้าบ้านเราแล้ว ถ้าเราไม่ออกไป มีหวังทั้งคืน พวกเขาคงหาพวกเราทั้งคืนแน่ คิมหันพูดตะโกนแข่งกับเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่บินวนอยู่เหนือหัว เดมอนและชาวเดินลงมาสำรวจด้านล่าง ส่องไฟฉายส่องกราดหาไปทั่ว หาไม่เจอ ไม่เจอไม่เลิกใช่ไหม จับกินให้หมดเลยเป็นไง เมรีนพูดขึ้นมาด้วยความโมโห รีบลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ ก้าวเดินอาดๆขึ้นไปยังชั้นบน เห็นว่าตอนนี้เหล่าชายชุดดำรวมทั้งว่าที่ลูกเขยกำลังเดินวนไปมารอบๆบ้านของเธอ หากเธอไม่เป็นคนอนุญาต ไม่ว่ามนุษย์หน้าไหนก็ไม่มีทางเห็นบ้านของเธอได้เด็ดขาด พ่อแน่ใจว่าที่นี่แหละ พ่อจำต้นไม้ต้นนี้ได้ เสียงของชาวบอกพลางเดินอ้อมไปยังด้านหลังของต้นไม้ใหญ่ ชี้ไปยังตำแหน่งของเปลือกไม้ที่มีครั้งหนึ่งไม้กอล์ฟเคยหลุดออกจากมือเขาไปโดนเปลือกไม้จนบิ่นเป็นทางยาว ตรงนี้เป็นต้นไม้ ตำแหน่งนี้จะเป็นคฤหาสน์พอดี มือหนาชี้ไปยังด้านหลังต้นไม้ พร้อมชี้นิ้วไปยังระดับสายตา ทันใดนั้นก็ปรากฏคฤหาสน์หลังสีขาวขึ้นพอดิบพอดี นั่นไง บ้านคุณคิมหันอยู่ตรงนั้น เดมอนวิ่งนำหน้าไปแล้ว เห็นทั้งคิมหันและเมรีนยืนยิ้มรอต้อนรับอยู่หน้าบ้าน มิลินล่ะครับ เดมอนถามเสียงกระหืดกระหอบ แววตาแดงก่ำ แสดงให้เห็นว่าคงอดหลับอดนอนมาหลายคืน หลับแล้วค่ะ นี่ก็ดึกแล้ว อย่ารบกวนเธอเลย เมรีนบอกปัดๆ ท่าทีแข็งกระด้างไม่ได้มีแววอ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อน มากันได้ยังไงครับเนี่ย มามาเข้ามาก่อน เข้ามาทานน้ำด้านในก่อน คิมหันผายมือเชิญเป็นเจ้าบ้านที่ดี เชิญแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในบ้าน ส่วนเมรีนยังทำหน้าบูดบึ้งส่งสายตาค้อนใส่ให้ไปหนึ่งทีที่ทำอะไรไม่ปรึกษา เอานาคุณ ไม่เห็นแก่ว่าที่ลูกเขยก็เห็นแก่หลานที่กำลังจะเกิดมาเถอะน่า คิมหันก้มลงไปกระซิบ แล้ววิ่งตามแขกเข้าไปในบ้าน เดมอนแหงนหน้ามองโถงคฤหาสน์หลังใหญ่ สายตาพลางสำรวจมองหาร่างบางที่หวังเอาไว้ว่าจะได้เจอ ทว่ามองไปมุมไหนก็พบแต่ความว่างเปล่าและความมืดมิด คฤหาสน์หลังนี้มันกลับรู้สึกเย็นยะเยือกจนน่ากลัวจับขั้วหัวใจ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตโอ่อ่า กลับมีเพียงแม่บ้านสูงวัยคนเดียววิ่งออกมาต้อนรับ เขารับน้ำจากมือดวงใจมาถือเอาไว้พร้อมกล่าวขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ดวงใจมองหนุ่มรุ่นหลานประเมินด้วยสายตาที่มองคนมามากพอสมควร หน้าตาดูหล่อเหลาใช้ได้ คำพูดคำจาก็ดูนอบน้อมไม่ยกตนข่มท่าน ถึงเธอจะเป็นเพียงคนใช้ แต่ถือว่าเดมอนนั้นปฏิบัติกับเธอดี คฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้ ทำไมผมถึงเห็นแต่พี่คนเดียวล่ะครับ ชาวถามขึ้น ถ้าโดยทั่วไปบ้านใหญ่ขนาดนี้คงมีสาวใช้วิ่งกันให้วุ่น แต่นี่กลับเรียกสาวสูงวัยมาใช้งานแทน คุณเมรีนท่านชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ เลยไม่ได้จ้างคนใช้คนอื่นมากมาย ปาอยู่ประจำที่นี่ ส่วนคนอื่นเข้ามาทำงานแค่ช่วงกลางวัน ดวงใจตอบทันทีเพื่อไม่ให้มีพิรุธใดๆออกมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมาที่นี่กัน คิมหันถามขึ้น ก็เจ้าลูกชายนี่สิมันร้อนใจ คิดถึงว่าที่ภรรยาจนทำให้ผมต้องพามาที่บ้านของพวกคุณตอนนี้ให้ได้ คิมหันตอบทีเล่นทีจริง แววตายังเคลือบแคลงความสงสัยเอาไว้ไม่น้อย เดมอนนิ่งเงียบถึงจะดูสนใจว่าที่พ่อตาแม่ยาย แต่สายตากลับมองสำรวจหาทางที่จะไปหามิลินให้ได้ ผมขอเจอมิลินได้ไหมครับ เดมอนเอ่ยขออนุญาตกับเมรีน เธอชักสีหน้าใส่แวบเดียวก่อนระบายยิ้มออกมา ยายมิลินหลับแล้วล่ะสิ ช่วงนี้เห็นบ่นว่าหลับยาก พูดมาขนาดนี้ถ้ายังดึงดันจะไปหาให้ได้ เห็นทีคงจะใจอ่อนยาก เอาอย่างนี้ไหมล่ะ คืนนี้พวกคุณก็พักกันที่นี่เลยเป็นไง คิมหันพูดอย่างใจดี คิดจะทำอะไรของคุณ จะให้พวกเขารู้หรอว่าพวกเราเป็นใคร เมรีนทำตาเขียวส่งกระแสจิตมาพูดคุยกับสามี ดีเลยดีเลย พรุ่งนี้เราตีกอล์ฟกันแต่เช้าเลยเป็นไง ชาวโพร่งขึ้นอย่างเข้าขากัน ทั้งหัวเราะออกมาก่อนกอดคอกันเดินไปยังด้านปีกขวาของคฤหาสน์ ทำให้คิมหันสามารถเมินคำห้ามปรามของเมรีนได้ เหลือไว้เพียงเมรีนที่นั่งหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่คนเดียว ระบบหมุนเวียนเลือดเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง จากร่างกายที่ขาวซีดขาดสี เส้นเลือดภายในเริ่มมีเลือดพุ่งพล่านหมุนเวียนไปทั่วร่าง ผิวกายเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวอมชมพูมีน้ำมีนวลเหมือนเดิม มิลินสะดุ้งเฮือกขึ้นมาจนสุดตัว เมื่อเลือดหมุนเวียนเข้าสู่ตำแหน่งหัวใจ เธอลืมตาขึ้นมองด้วยความมึนงง ค่อยๆปรับโฟกัสมองฝ่าความมืดมิดรอบกาย รู้สึกเจ็บตรงหน้าอกซ้ายจนต้องเอื้อมมือขึ้นมาดึงกลิดที่ปักหน้าอกออก จมูกได้รับกลิ่นเนื้อไม้ เธอก็รู้เลยทันทีว่าที่นี่คือที่ไหน มือบางเล็กดันเลื่อนฝาโลงออกก่อนค่อยๆชันตัวลุกขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอยังมึนงงกับสิ่งที่เจอ มองดูชุดขาวสะอาดตาของตัวเอง ก่อนลุกเดินออกจากโลงศพ รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากกว่าเดิม เลือดในกายแล่นพล่านมีพละกำลังมากมายในตัว จำได้ว่าเหนื่อยมาก พอตื่นขึ้นมากลับหายเป็นปลิดทิ้ง แล้วฉันกลับมาอยู่ที่บ้านได้ยังไงเนี่ย สองฝ่าเท้าเล็กสัมผัสกับพื้นกระเบื้องเย็นเยือกจนสะดุ้งโหยง เขย่งปลายเท้าวิ่งไปยังโซฟาตัวนุ่มติดบันไดทางขึ้นชั้นสอง แม่คะ เสียงหวานตะโกนเรียก เสียงดังก้องทั่วคฤหาสน์ คุณเมรีน คุณคิมหัน อยู่ไหนกันคะ ได้ยินลูกสาวเรียกไหมคะ ทางบ้านนั้นเงียบได้ยินเพียงเสียงของตัวเองที่ดังสะท้อนตอบกลับมา เธอรู้สึกหิวมากกว่าปกติ จึงเดินไปที่ห้องครัวเพื่อหาอะไรทาน หอมจัง สายตาเป็นประกาย สูดดมกลิ่นหอมของเลือดมนุษย์ที่ถูกเก็บเอาไว้ในตู้เย็น พอนำมาใส่ขวดแก้วคริสตัลแบบนี้ มันดูน่ากินมากกว่าใส่ถุงพลาสติกเป็นไหนๆ คุณเมรินนี่เข้าใจเก็บนะเนี่ย มือบางวางแก้วไวน์ทรงสูงลงบนเคาน์เตอร์บาร์เครื่องดื่ม ก่อนรินเลือดจากขวดแก้วลง อร่อย มิลินดื่มด่ำกับกลิ่นเลือดหอมหวานที่ลอยคละคลุ้งเต็มปาก รู้สึกสดชื่นเหมือนกินน้ำเย็นดับกระหาย เวลาออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ มิลิน เสียงทุ้มเอ่ยเรียกอย่างไม่เชื่อสายตา มิลินหันกลับไปมองพลางเลื่อนขวดเลือดให้ถอยห่าง มองชายหนุ่มที่กำลังวิ่งมาหาด้วยสายตาตื่นตระหนก เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ชายหนุ่มวิ่งเข้ามาสวมกอดร่างบางเอาไว้ด้วยความคิดถึง ดันร่างบางจนชิดติดขอบโต๊ะ มือหนายกขึ้นเกลี่ยปอยผมที่ปรกหน้าทัดใบหูขาว คิดถึงเราจัง สายตาหวานเชื่อมทอดมองใบหน้าเกลี้ยงเกลา น้ำเสียงทุ้มนุ่มที่ได้ยินทำให้มิลินถึงกับระบายยิ้มอ่อนๆออกมา ประสาทสัมผัสทั้งห้าตื่นพรืดขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเลือดที่หมุนเวียนอยู่ภายในกายของชายหนุ่ม ยิ่งเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ เธอก็ยิ่งได้กลิ่นหอมของเลือด มันหอมหวานและน่าอร่อยยิ่งกว่าเลือดที่อยู่ในขวดนี้อีก มิลินอยู่นี่แล้วค่ะ เธอระบายยิ้มออกมาพลางข่มกลั้นความรู้สึกกระหายของตัวเองเอาไว้ กลีบปากหยักก้มลงจูบปากเล็กที่กำลังเผยอปากพูดด้วยความโหยหา ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองออกมาผ่านจังหวะดูดดึงลิ้นเล็กที่เกี่ยวตวัดพลิกพลิ้วไปมารสจูบดูดดื่มเริ่มดำเนินขึ้นอย่างช้าๆ ฝ่ามือหนาลูบไล้บนบริเวณเนินอกผ่านเนื้อผ้าเบาๆ คิ้วหนาพาดเฉียงเป็นเส้นตรงทันทีที่รู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวเลือดในอุ้งปากเล็ก สิ่งที่สงสัยในใจเริ่มปะติดปะต่อจนต้องพละจูบออก มิลิน นี่เรา เดมอนยกหลังมือขึ้นเช็ดมุมปาก ทว่าสิ่งที่ได้เห็นกลับไม่ใช่คราบน้ำลายเหนียวหนืด แต่มันกลับเป็นเลือดสีแดงสดแทน มิลินมองมือหนาด้วยแววตาสั่นระริก เขาค่อยๆถอยห่างทีละก้าว พี่เดมอน เธอก้าวหาเขา ส่วนเขาก้าวถอยหลัง อย่าเพิ่งเข้ามา เขาชี้นิ้วขีดเส้น ยังรับไม่ได้กับสิ่งที่เริ่มสงสัย แล้วรีบวิ่งออกไปทันทีโดยไม่เหลียวหลัง มิลินยืนมองเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อยๆทะยานขึ้นจากพื้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจนเธอนั้นตั้งตัวไม่ถูกเหมือนกัน เขาคงรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปเหมือนอย่างพวกเขา เรื่องของเธอและเขาคงต้องจบลงเพียงเท่านี้อย่างนั้นหรอ ทำใจเถอะลูก ยังไงแวมไพร์อย่างเราก็อยู่ร่วมกับมนุษย์แบบพวกเขาไม่ได้ เมรินเห็นใจลูกสาวอยู่ไม่น้อย มิลินไม่ได้ร้องไห้เสียใจเหมือนอย่างที่เธอกังวล ทว่ากลับยืนนิ่งเงียบราวกับเป็นคนละคน ไม่คิดว่าเขาจะทิ้งเธอไปโดยไม่บอกลากันแบบนี้ ภายในห้องใต้ดินอันเงียบสงบ เย็นยะเยือกเหมือนอยู่ในช่วงหิมะตกในเมืองหนาว เย็นจนมีไอสีขาวลอยคละคลุ้งออกมาจากด้านในโลงศพที่มิลินเพิ่งลุกออกมา ทว่าตอนนี้กำลังมีอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ค่อยๆคลืบคลาน มือเล็กขาวอวบจับขอบโลงเอาไว้เป็นที่เหนี่ยวรั้งเพื่อพยุงร่างลุกขึ้น หนูน้อยหน้าตาน่ารักน่าชัง แก้มเนียนป่องแดงเหมือนลูกตำลึงสุกทั้งสองข้าง โคลงศีรษะอย่างเชื่องช้า ดวงตาแดงก่ำคู่เล็กกวาดสายตามองรอบห้องด้วยความมึนงงสับสน พอไม่เห็นใครอยู่ในห้องจึงร้องออกมาเสียงดังลั่น